จะดูอยู่
อ๋อปิดไมค์อยู่มันเตะออกมาต้องกลับไปคุยอีก
ครับ
อุ้ยพี่ส้ม
ครับ
สอนหน่อยพี่
ให้พี่ส้มให้ของจริง
โอ้ยมันเตะอีกแล้วพี่ส้ม
ไม่รู้มาเหมือนกันเออก็เข้าไปคุยอีกจังหวะมันจะคุยว่าคุณยายแต่มันอารมณ์แปรปรวนนิดนึง
โอ้ยมันเตะอีกแล้ว
ยายแปรปรวน อันนี้คุณยายหรือพี่ส้มเนี่ย
เออคุยอีกคุยอีก
เตะมันเตะมันแปลกนะ
คุยอีกจนกว่าจะได้ของ quest มา
โอ้ยมันเตะอีกแล้วพี่ส้ม
เอ้ยคุยอีกคุยอีกคุยอีก
ในที่สุดอาทิตย์นี้ก็อัปเดตเข้ามาแล้วนะครับนั่นก็คือเมืองคุนลุ้นแล้วก็เมือง Amatsu นั่นเองครับผมวันนี้ผมก็เลยจะพาเพื่อนๆเนี่ยมาทัวร์นะครับเมืองจีนกับเมืองญี่ปุ่นนะครับว่าบรรยากาศเนี่ยมันจะเป็นยังไงแล้วก็ map ไหนเนี่ยที่มันน่าฟาร์มบ้างนะครับสำหรับเมือง Gonyun นะครับถ้าจะให้แนะนำนะผมแนะนำให้มา map ชั้น3นะครับเพราะว่าที่ map นี้เนี่ยมัน drop กีตาร์ที่ชื่อว่า Oriental Lute ครับซึ่งไอ้กีตาร์ตัวเนี้ยมันคืออาวุธหลักของอาชีพ Bard เลยก็ว่าได้ครับเพราะว่าอาวุธชิ้นนี้เนี่ยจะทำให้ skill Mystical Strike แรงขึ้น 10% นะครับถือว่าเป็น skill หากินของ Bard เลยแต่ว่าอาวุธชิ้นนี้เนี่ยถ้าเกิด drop มาปุ๊บอะมันอาจจะไม่ค่อยมีราคานะครับเพราะว่ามันต้องเอาไปเจาะก่อนซึ่งหลังจากที่เจาะแล้วเนี่ยมันจะมี2รูนะครับใส่การ์ด2ไฮหรืออะไรก็แล้วแต่ตามใจชอบเลยนั่นแหละครับมันเลยคล้ายๆกับกาต้ากึ่งนะที่เวลาได้มาเนี่ยมันต้องเอาไปเจาะไปเจาะไปเจาะของมันจะหายไปเรื่อยๆนะครับแล้วด้วยความที่มันเป็นอาวุธหลักของอาชีพ Bard นะครับผมเลยคิดว่าแม่งน่าจะราคาแบบแข็งมากๆอ่ะส่วนถ้าใครอยากฟาร์มของ rare ด้วยและอยากได้เงิน M ด้วยเนี่ย map ชั้น3ก็โอเคอยู่ครับมันมีชีตมันมีอะไรพวกเนี้ยแต่ว่าถ้าพูดกันตรงๆเลย patch นะตอนเนี้ยฟาร์มเงิน M ต้องฮาปี้ครับฮาปี้คือโน1เลยส่วนชั้น1ก็ถือว่าไม่แย่ครับแต่ก็อย่างที่บอกไปถ้าจะฟาร์มเงิน M อะฮาปี้ดีกว่าครับไม่ต้องมาหรอก Gonyun ชั้น1ส่วน map ต่อมาเนี่ยนั่นก็คือ Amatsu นั่นเองครับถ้าสำหรับผมนะผมเชียร์ให้มา map นี้มากที่สุดครับเพราะว่าของ rare เนี่ยแม่งมีอยู่ทุกหนทุกแห่งใน map นี้จริงๆถ้าพูดให้เห็นภาพแบบกว้างๆนะครับไอเมือง Gonyun เนี่ยเราจะไปฟาร์มหากีตาร์เราจะไปฆ่างูขาวเราจะไปฟาร์มรังผึ้งแต่ที่ map นี้เนี่ยมีทุกอย่างเลยครับทั้งการ์ด Poison Toad ที่จะต้องเอาไปยัดคอลเลกชันแบบบังคับทั้งการ์ด The Paper ที่สายคีทุกคนจะต้องมีไหนจะการ์ดโฮลองที่ทุกคนจะต้องใช้แถมตานที่ติด gem ทั้งหลายก็จะต้องซื้อไฟล็อกเอามายัดรองเท้าบวก9และสุดท้ายเลยคือบอสของ map เนี่ยเป็นซามูนะครับถ้าใครตกมาทีเนี่ยก็เอิญกันเลยหรือว่าถ้าใครจะใช้เองเนี่ยก็จะทำให้คนคนนั้นเนี่ยกลายเป็นบอส map ไปโดยปริยายครับสรุปนิยามสั้นๆนะใครอยากได้เงิน M เนี่ยไปฮาปี้ครับแต่ว่าถ้าใครอยากจะปั้น Bard หรือไม่อยากจะเสียตังค์ในการทำของ Bard เพิ่มเพราะตัวเองจะเล่นอยู่แล้วอ่ะก็ไป Gonyun ครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครอยาก earn กับของ rare จริงๆนะมา Amatsu ครับแต่การจะเข้าดัน Amatsu เนี่ยก็อาจจะต้องทำ quest นิดๆหน่อยๆไม่เหมือน Gonyun นะครับแต่ว่า quest เนี่ยไม่ยากเลยแค่เดินเดินคุยๆก็จบแล้วครับไปเราไปทำพร้อมกันเลยครับคุยกับคุณยาย ดีดออกมาให้คุยกับทหารนะอ๋อ ให้เดินเข้าไปในปราสาททางซ้ายบนหนอ หลังจากที่เราเข้าไปคุยกับคุณยายตรงกลาง map แล้วเนี่ยเราจะโดนดีดออกมานะครับแล้วเราก็ให้คุยกับทหารข้างหน้าตัวซ้ายอีกทีนึงแล้วเราก็จะเข้าไปในปราสาทซ้ายบนนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเราก็เข้าวาร์ปไปเรื่อยๆจนไปถึงชั้นที่4ครับพอถึงแล้วเนี่ยก็เดินขึ้นไปอีกนิดนึงครับแล้วก็ออกเลี้ยวซ้ายมาเราจะเจอกับโชกุนจากนั้นเนี่ยให้กดคุยแล้วก็เลือก choice แรกไปนะครับพอคุยเสร็จก็เข้าโนวาไปเมือง Amatsu แล้วก็ไปวาร์ปขวาบนนะครับเพื่อไปคุยกับศาลเจ้านะวิธีไปเนี่ยก็ตามคลิปเลยครับไม่ยากเลย หลังจากคุยกับ NPC ในศาลเจ้าจบแล้วเนี่ยเราก็กลับมาคุยกับคุณยายครับแล้วกดคุยไปเราจะได้หางไนเทลมานะครับพอได้มาปุ๊บเนี่ยเราก็เดินกลับไปหาโชกุนที่ปราสาทซ้ายบนของ map นะและเมื่อเราคุยกับโชกุนจบนะครับเราก็จะสามารถเข้าดันได้แล้วเป็นอันจบ quest นั่นเองโดยปกติเนี่ยจะไม่ค่อยมีใครไปฟาร์มชั้น1กันนะครับเพราะว่ามันวิ่งไม่ได้นะฉะนั้นเนี่ยเราจะไปเริ่มกันที่ชั้น2และชั้น3กันครับผมโดยวิธีการไปชั้น2เนี่ยมันจะยากหน่อยนะครับทั้งวิ่งไม่ได้ทั้ง map เป็นเขาวงกตมีทางลับเต็มไปหมดเลยฉะนั้นวิธีในการไปเนี่ยก็คือการกด navigation ครับสำหรับวิธีการใช้ก็ตามคลิปเลยครับเรากดAlternate V ขึ้นมาแล้วก็ติ๊กไปที่รูปธงนะครับแล้วเราก็พิมพ์ชื่อ The Paper ลงไปนะแล้วจากนั้นเนี่ยเราก็ติ๊กไปที่ชั้น2หรือชั้น3ก็ได้ครับแล้วก็กดไฟล์มันจะขึ้นลูกศรมาให้นะแล้วเราก็เดินตามไปเลยครับอ่ะไปดูกัน พอมาถึงชั้น2เนี่ยเราก็เลือก shop ได้เลยครับว่าอยากจะอยู่ที่นี่หรืออยากจะไปชั้น3นะที่นี่ก็จะมีโฮลองกับ Poison Toad นะครับที่จะทำเงินได้แล้วก็มีไฟล็อกอยู่ปะปลายนะจะมี3ใบนะครับที่มันเป็นของ rare แล้วเราขายได้แน่ๆแต่ถ้าเกิดว่าอยากหาการ์ด The Paper เนี่ยเราไปชั้น3เลยครับเพราะว่าชั้น2เนี่ยมันมีน้อยการฟาร์มชั้น2เนี่ยไม่มีอะไรมากเลยครับมอนมันไม่เก่งเท่าไหร่นะเราสามารถปล่อยฟาร์มชิลๆแล้วไปนอนตีพุงได้เลยครับแต่หากจะมาฟาร์มชั้น3เนี่ยข้อควรระวังเนี่ยมีอยู่ 2-3 อย่างครับหนึ่งเลยคือตอนปล่อยบอทเนี่ยตั้งหลบบอสซามูด้วยนะครับไม่งั้นเนี่ยโดนตบเป็นขี้แน่ส่วนข้อที่2เนี่ย map ไหนมีบอสนะครับที่นั่นก็มี PK เพราะฉะนั้นระวัง player ด้วยกันเองเนี่ยแหละระวังคุณจะตายโดยไม่รู้ตัวครับผมและข้อสุดท้ายครับที่จะต้องระวังหน่อยก็คือ trap ครับมันจะมี trap claymore เนี่ยครับอย่างที่เพื่อนๆเห็นเลยข้างบนเนี่ยถ้าจะให้ดีเนี่ยหาเสื้อพาสน่ามาใส่ด้วยก็ดีครับหรือว่าถ้าตอนที่กำลังหาการ์ดเนี่ยมันแพงเกินไปที่จะมาฟาร์มนะก็ไปหามัฟแจ็คมาใช้ก่อนก็ได้ครับมันกันได้เหมือนกันขอสรุปในแบบของผมแล้วกันก็ริวชั้น1เนี่ยข้ามไปชั้น3เนี่ยเอาไว้ฟาร์มกีตาร์ครับถ้าอยากจะเล่นบาทนะหรือว่าอยากจะ earn นิดๆหน่อยๆแล้วมันเป็นมอนที่เราฟาร์มไหวก็ไปได้ครับส่วนใครอยากจะลุ้นของ rare หลายๆชิ้นเนี่ยแนะนำครับ Amatsu ชั้น2ถ้าไม่ดวงซวยจนเกินไปยังไงก็น่าจะ earn ครับแต่ว่าถ้าใครอยากจะหาการ์ด paper มาขายหรือว่ามาใช้เองเนี่ยก็แนะนำชั้น3ครับแต่หลบมอนดีๆบิวของดีๆหน่อยก็พอแล้วแต่ถ้าใครคิดว่าตัวเองดวงซวยไม่น่าจะหาของ rare ได้ happy ตลอดไปครับจบข่าวปวดหัวกับเรื่องฟาร์มมาเยอะแล้วครับเรามาคลายเครียดฆ่าคนกันบ้างดีกว่าคือต้องบอกก่อนนะที่เซิร์ฟไทยอ่ะเราจะไม่เห็นภาพแบบนี้นะครับตี 3ตี 4คนยังเต็ม Battle Midgard อยู่เลยอ่ะไหนๆก็มาลงแล้วก็เลยเก็บภาพบรรยากาศมาให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันครับเผื่อใครที่ไม่ได้ลงเนี่ยก็อยากให้มาลองเล่นๆดูครับไม่ได้เสียหายอะไรเลยแถมถ้าชนะเนี่ยยังได้ไวเบได้คูณ EXP คูณ drop ไปใช้กันฟรีๆด้วยครับแล้วก็ถ้าเพื่อนๆดูแล้วรู้สึกว่าสนุกหรืออะไรเนี่ยอยากมาจอยด้วยยินดีต้อนรับเลยครับกิล18 พัทรับเพื่อนวอไปเล่นด้วยกันครับขำๆฮาๆนำทัพโดยลุดดี้นอตติก AK47 นั่นเองครับโอเคเราไปชมภาพกีฬามันๆกันนะผมลุย
พี่แจ๋ไม่เคลือบพิษอะพี่เคลือบพิษมันแรงกว่าดิ อุ้ยไม่ตาย เฮียตั้งป้อมอ่ะ อุ้ยพี่แจ๋ดูตั๊กแตนดิเฮียดูดิ
เฮ้ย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 โดนขุด
ครอบคลุม ไอ้ขุดพี่แจ๋ให้ขุดพี่แจ๋วะ
เดี๋ยวเลยกูตั้งเลยเว้ยเจอบอลเขียวอะ
แม่งนั่งแม่งนั่งแม่งนั่งเปิดบอท พี่แจ๋กินไปพี่แจ๋กินไป เออมันขุดพี่แจ๋มันขุด
โอ้ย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 
ใจโอ้โดนเบิ้ลตายพี่แจ๋
ไม่ได้โนหนึ่งแล้วทาย
ตายตายแล้วโอ้โดนโคลนได้อย่างเงี้ยเสีย
จบแล้ว
timing ละเสียละอย่างงี้ เฮ้ยข้างบน เฮ้ยฮันฮันฮันพี่แจ๋ฮัน มันไม่ตายพี่แจ๋เอาฮันนี่ฮันนะ
ไอ้เชี่ยทำไม
นี่อ่ะ
มัน กดดักไม่ได้เว้ยเซิร์ฟเนี้ย หลายทีแล้ว
เนี่ยไอ้ตัวเหลืองเนี่ย อุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บอุ้ยเฮียแม่งเลือดแม่งเหลืองเลยเมื่อกี้ไอ้แม่งแดงเลยอะแมงวันมันร้องเฮฟอะเมื่อกี้ เฮียโคตรแรง แล้ว แปลงร่างนี่อ่ะขี้แตก ขี้แตก โอ้โหเฮียดูตั๊กแตนดิ
ทีนี้ก็บอกไปโอเคเดี๋ยวผม
มึงขุดจังเลยฮะ
สั่งสอนเขาให้
เนี่ยใต้เรื่องเหรอวะเนี่ย
พี่มันไปได้เด็กอันนี้มันเกรียนพี่แต่ไม่สนใจมันเลย
เออมันเกรียนพี่
เอ้ย
สนใจมันเลยพี่เกรียนนี่คนนี้มันด่าประจำเลย
เอ้ย
บอกเลย
เอ้ย
มันไปเรียกมันเลยว่ะ ที่หาย
พี่แย่ครับ
ไอ้เหี้ย
เลย
ไอเรื่อง
ไอ้เหี้ยหาทางลงให้อ่ะ มันโดนด่ามาแล้วนะมันยัง
เฮ้ยเฮ้ยมันลงมาแล้วลงมาพี่ใจตีมัน
ไม่ฟังมันดื้อนะ
หมดดงหมดดง
ใส่ใจใส่ใจ พี่ใจมันไอ้ปีทองมันเบิ้ลพี่นะพี่อย่าไปยอมมันดินะ มันขุดพี่ด้วยนะเอาแม่งดิ
เออหนีอยู่ชิบหาย
ใจขุดพี่ใจเย็น ยี่แม่งขุดอยู่นั่นไอ้เหี้ย พี่ใจมันขุดพี่ไม่พักเลยเอาแม่งดิไอ้เหี้ยมันขุดละ
ให้ทักมาจริงว่ะ
ไอ้เหี้ย
เจอคนจริงแล้ว
ขุดอยู่นั่นไอ้ โหพี่ใจแค่มือแชมพี่ยังฆ่ามันเลยพี่ ปล่อยให้มันเด็กเดินเฮ้ยพี่จ๋าวันนี้ไอ้ไนท์เบียร์เนี่ย อือโอ้โหชายเลย พี่จ๋าหาไอ้ปีกทองเมื่อกี้ที่มันขุดพี่อ่ะเนี่ยไอ้จ๋าไม่ไอ้ปีกทองนั่นน่ะ พี่จ๋ามัน
ไหนวะ
นั่นน่ะข้างล่างนะพี่จ๋าไม่เอามันนะปีกทองอ่ะ
ไม่เอา
ทำไมอ่ะตีไม่โดนเหรอ
ไม่ใช่ เอาแต้มก่อน
เต็มน้อยเหรอ
หิวแต้ม
อ๋อ
นี่ไงซอนโฮโนหนึ่งไปดิ
เดี๋ยวเด้อ
แคปไหมพี่แคปไหมลงช่อง